เมลอนหรือเต้ฉันขอโทษนะที่เผลอกินเหล้าเข้าไปทำให้นายถูก ระเบิดพลังอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร นี่ไง เออ โอ้ยวันนี้ไม่รู้เลยว่าจะเล่นอะไรดีอ่ะฟักทองใช่ ก็แค่นั่งจ้องกันอย่างเงี้ยแหละไม่ต้องทำอะไรเลย เอ๊ะ มีอะไร โอ้ไม่ได้นายเป็นไรไม่แพ้แก้วเหรอ ช่วยด้วยพี่เขา เป็นไรไหมเป็นไรไหมอะนายยังอยู่ไหม
ออนไลน์ออนไลน์
ฮ่าฉันแค่ล้อเล่นฉันแค่ล้อเล่น เอาซะฉันก็จะผิดเนี่ย โอ้ เออไม่ ไม่ได้การแล้วเราต้องหาอาวุธอะไรบางอย่างก่อน นี่เลยปืน minigun นี่เลยนะปืน minigun แบบนี้พวกแกต้องตายแน่ ยังรักเลยยาย นั่นมันก็แค่ตุ๊กตายางจริงๆ นั่นมันก็เป็นแค่ตุ๊กตายา โอ้ยตกใจหมดเป็นไรอ่ะ ผีเข้าผีเข้าของจริง อย่ามาแกล้งเลย เฮ้ยจะฆ่าแก เอียง แค่เกมอยู่แค่เกมอยู่ ผีเข้าผีเข้า มาเดี๋ยวฉันช่วย โอ้ยผีเข้า ไม่ได้ความหล่อ
กูว่าโกงทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
รอบนี้ ตำรวจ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 ช่วยด้วยมีคนว่าผีเข้าอะ มาแล้ว จัดการมันเลยครับนายก็จัดการเรื่องยิงนายก็มีปืนอ้าวลืมไป นายได้ไปเลยตำรวจ